วัสดีคร
ไปก่อนแมวัเห็นไหมชื่อไปก่อน
บแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเจนเจ
แมวแล้วก็อะไรอีกอัน เสือ
โอเคตั้ม
คุระคุระใช่ไหม
เจนเจเห็นหรือเปล่า <laughs> ไปทุกคนโอ้
ตายแมวอะไรนะตาย ตายภาษาญี่ปุ่นแมวอะไรนะ เนโกะ
เนโกะ
เจนเจ สวัสดีปีใหม่ครับ
เนโกะ แล้วเสือ
สวัสดีปีใหม่ก่อนนะสวัสดีก่อน
อะไรอุระ
อะคุระคุระ
สวัสดีครับ
คุระ
สวัสดีครับ
คุระเสือ
คิดถึงไหม
เนโกะ
เจนเจ
แมว
คุระคุระเสือ
มาอยู่ในห้องนะ
อินุหมา
มีส
ใช่ไหม อิจิดะ
ดุด้วย
คุระคุระเสือ
ไม่ชอบให้ใครยุ่ง
คุระ แล้วก็เนโกะ
เนาะ
อะโทระ
bye bye เจนเจก่อน bye
โทระไม่ใช่คุระโทระ
อ๋อโทระ
bye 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 ก่อน bye bye เจนเจ
โทระ
bye bye นะคะ
เรามองทำไมทางนี้มองในนี่
โทระเสือ
เดี๋ยวเพิ่งเอานิ้วมาทำไม
เอาสุดดิ
เนโกะ
เดี๋ยว bye bye
เนโกะแมว
bye ค่ะเจนเจ หนูชื่อหนูชื่อสลิมค่ะมองกล้องหน่อย หนูชื่อสลิม
ระยะถ่ายไงถ่ายเคลื่อนไหว
อัดวิดีโอ เอ้ยสลิมสวัสดีค่ะยัง อืม
先生、スリムです。
นี่แน่
あー、
นี่แน่นี่
なあ。
นี่เซนเซอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับ
อะไรอ่ะนี่จะเห็นเหรอ
เจ้า นี่อยู่นี่ค่ะยังยังไม่เห็นเป็นอัดวิดีโอส่งไปให้เซนเซนะคะ เร็วๆช่วยกันพิมพ์หน่อยพิมพ์งานหน่อย เย้อะไรอะใครอะ <laughs>